สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา แผ่น แผ่นเด้งนะครับของเครื่อง PS4 แบบถาวรเลยนะครับผม นะครับ ปัญหาคือว่ามันเป็นไฟฟ้าสถิตนะครับ แล้วก็บางทีไฟฟ้าสถิตแล้วแผ่นมันจะเด้งออกนะครับ อ่า แบบผมจะสอนวิธีการแก้ปัญหาแบบถาวรแบบรวบรัดเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็พลิก พลิกเอาก้นลงนะครับผม แล้วก็ <coughs> มาที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นสติกเกอร์แปะไว้นะครับ เราก็เอาออก เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เอาออกเลย ตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อต สามจุดนะครับ ตรงก้นนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเป็นไขควงแบบ ที แปด นะครับ ต้องเป็น ที แปด นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นหัวแบบหกเหลี่ยมนะครับผม มันจะมี ที แปด ที เก้า ที สิบ แต่ว่าเราใช้ ที แปด นะครับผม เราก็ไขเลย แต่ว่าตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับผม พวกไขควง ที แปด นี่คือ อ่า ถ้าเป็นร้านพวกฮาร์ดแวร์ทั่วไปนี่ผมไปซื้อหลายร้านมันมันไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่ามันจะมีขายตามร้านคอมพิวเตอร์นะครับผม หรือไม่ก็สั่งในแอป ส้มก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า ที แปด ประมาณ ห้าสิบ บาทครับ นี่นะครับ เราไขน็อตออก สาม จุด หลังจากนั้นเราก็แกะ เดี๋ยวนะครับ แกะขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาเลย โอเค นี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้าของมันนะครับผม เราก็พลิกมา ตรงนี้มันจะเป็น จุดที่ อ่า เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นจุดที่แบบทัชสกรีนแล้วก็แบบแผ่นมันจะออกใช่ไหมครับ ทีเนี้ย เราจะแก้เนี่ยเหล็กนะครับ ที่มันสัมผัสกัน จากด้านนอกด้านใน ทีเนี้ยผมจะแก้โดยการที่จะ ตัดวงจรของการที่ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันกดแบบทัชสกรีนตรงปุ่มได้เลยนะครับ ก็คือตัดตรงนี้ไปแล้วเราก็ใช้ การเอาแผ่นออกโดยวิธีใช้จอยอย่างเดียวนะครับผม ทีนี้ต่อมาผมก็จะใช้ ก๊อตเทปนะครับผม ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะเป็นแผ่นวงจรนะครับ แล้วจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆสีขาวนี่นะครับ ก็คือตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นแบบว่าจุดที่เชื่อมต่อในระบบทัชสกรีนนะครับ วิธีแก้ก็คือ ผมจะ ตัดก๊อตเทป มาแปะตรงนี้เลยนะครับ แปะตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวใหญ่ไป แปะตรงนี้เลยนะครับ แปะทับไปเลย ให้มันแบบทัชสกรีนไม่ได้นะครับ แปะทับไปเลย เอาสักสองชั้นนะครับผม มันจะได้แบบว่า อ่า เวลาเวลาแบบไอ้เหล็กตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยเวลามันมาแตะตรงตรง จุดสี่เหลี่ยมสีขาวตรงแผงวงจรเนี่ยครับ มันจะได้มันจะได้แบบทัชสกรีนไม่ได้นะครับ เป็นการ ตัดวงจรการทัชสกรีนไปเลยนะครับผม แปะสักสองชั้นนะครับผม โอเค หลังจากที่เราแปะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ประกอบเข้าไป เหมือนเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่ยากเลย ไขน็อตสามจุดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้มันก็มีแค่สามอย่างนะครับ ใช้เป็นก๊อตเทปใสก๊อตเทปดำก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับผม ก็คือกันไม่ให้มันแบบสัมผัสกันนะครับ แต่ตัวนี้อย่าลืมนะครับ ต้องใช้ไขควง ที แปด T Thailand ที แปด ไม่ใช่ ที เก้า ที สิบ นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะ ทดลองนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้ก็คือแบบว่าเวลาเราแปะตรงเมื่อกี้มันจะทัชสกรีนไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ใช้จอย ใช้จอยในการแบบ เอาแผ่นเข้าแผ่นออกนะครับผม ครับ หลังจากที่ผมเอาก๊อตเทปใส่นะครับ แปะไปที่ ตรงแผ่นวงจรนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆสีเงินนะครับผม มันก็จะทำให้ไม่สามารถ กด ตรงนี้นะครับผมทัชสกรีนเอาแผ่นออกได้เหมือนเดิมนะครับผม วิธีการที่เราจะเอาแผ่นออกนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่เกมที่เราจะเอาแผ่นออกก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ เนี่ยนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ตรงจอย พอเรากดปุ๊บ มันจะขึ้นเมนูมาให้เราเลื่อนมาที่ remove disc นะครับผม แล้วเราก็กด O นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม แค่นี้แผ่นก็ออกแล้วนะครับ โดยไม่ต้องง้อวิธีการทัชสกรีนเลยนะครับผม หลังจากนี้นะครับก็คือแบบว่า มันจะไม่มีปัญหาแผ่นเด้งอีกเลยนะครับผม เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ